สวัสดีท่านด้วยครับผมท่านผู้ชม IMR CASTING อยู่ผม IMR ผู้ Casting นะครับผม วันนี้ก็จะมา เล่นเที่ยวเอ้ยกับเพื่อนนะครับ คือคุณอัพแซดโพลิสนะครับผม ฝั่งผมก็จะมีพอลิวอลฟินนะครับผมคือเพื่อนของผมเองแล้วก็อามาลาแล้วก็ผมเองครับโซลแบกครับผมแล้วก็แดมเพียแล้วก็แพนด้ามัมเมียนะครับส่วนฝั่งเฮลบอยจะมีเดวอลเลอร์ครับฟาโลแล้วก็ไนฮาวกับวอร์เดนที่หลุดออกไปแล้วก็โซสติดครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็เปิดไมค์แล้ว ครับผม ช่วงนี้คำหยาบผมไปก็อย่าอะไรกันนะครับ เฮ้ยว่าไง มาทำไมไม่ร้านเมาจังเลย เบาวะเนี่ยไม่ร้านเนี่ยลองพูดดิลองพูดดิ พูดแล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ย โอเคได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้ ปิดไมค์เพิ่มแล้วเพราะผมว่าไม่อยากจะบอกว่าผมแคสอยู่ไง แม่งชอบเขิน ว่าแล้วเฮ้า ก็กลับมาต่อเลยนะครับเมื่อกี้แม่งเน็ตหลุดนะครับโอ้โหเซ็งมากๆอะ เน็ตหลุดแล้วเสียงแหลกอีกนะ คงไม่หลุดเป็นรอบที่สองนะครับผม ตอนนี้ผมว่าเลเวลไม่ทันเพื่อนๆแล้วนะ ตอนนี้ไปคิวก่อนนะ ครับ
Your building is getting hit by shit.
Got it. Surprise! In a flash. I'm there.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
สวยครับ ก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะ
Right away.
เชฟสวยครับ
Done.
ก็ถามว่าทำไมผมเล่นกากอย่างนะก็ผมเล่นตัวนี้ครั้งแรกนะครับผม เป็นธรรมดาที่มันต้องกระเรียนกระดากเป็นธรรมดานะเจ๊
In a flash.
กูน่าจะเรียกอยู่บนไม่น่ามาเลยโก
Surprise! I'm there.
โอ้ double แม่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแพนด้าเฮ้ย เยี่ยม ช้าไปหน่อยนะ เชียร์ไม่ทัน เฮ้ยไม่มีแบตเตอรี่เลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
In a flash. I'm there. In a flash.
เอาแม่มเลยเอาแม่มเลย
I'm there. Got it. Disappear!
อ๋อเมื่อกี้ผมติดต้นไม้ลืมดู
I'm there.
โอ้ยไม่เห็นเว้ย เพิ่งมาเห็นในตอนนี้ โธ่ ช็อตนี้ฮาว่ะ ไอ้เหี้ยนี่จริง ไม่ได้ไงก็บอกไม่ได้ ไงวะ เฮ้ย ไม่เอ้ย
Girls.
อ้าวยังไงยังไงมึง โหนี่ก็บิงหนีกูเลย ต่อชนะ ยังไงยังไงยังไง
Destroyed a Hellborn tower. The juice is
no
They got your girls.
Die already.
โอ้ยแม่ง เฉียดหู
Yo, your building is getting hit by shit.
แต่ว่าเล็กรัดด้านด้านน่ะ
I'm there. Out of my way.
ชนะครับผมในสกอร์ที่34-16ครับผม3 ตาย3โอเคครับเดี๋ยวเจอแมตช์หน้าครับผมสวัสดีครับ ก็รอบแกมือกับตัวซาลาแวกนี่นะครับผม ฝั่งนี้จะมีสเกลไพโรแมนเซอร์ไพเดเตอร์และบับเบิลและเพปเปอร์ <laughs> ส่วนฝั่งเฮลบอลคือฝั่งที่ผม ยืนอยู่นี้นะก็มี แป๊บดิ แป๊บหนึ่ง จะมีอมาราบิส เล่นโดยเพื่อนผมนะครับ สารแวกโดยผมเองและในฮาวและเลวานอล อันนี้ก็จะเป็นรอบแก้มือนะครับรอบแมตช์ที่แล้วนี่ไม่ไหวจะเคลียร์ เน็ตแม่งหลุดก็เล่นห่วยมาก ก็เลยจะมา แก้มือรอบนี้นะ
Right away. I'm there.
ก็เรื่อง item ที่มันจะออกผมไม่รู้จะออกไงจริงๆอะออกไงดีกว่ามันคลาสสิกดีแล้วออกEnergizer ใช่ปะวะใช่ปะวะ ไออะ Energizer ถูก Energizer ครับ รู้จักไม่เพิ่มเว้ยยิงอะทำไมอะจะทำไม อะไม่เพิ่มอะน่าจะทำไมอะ
In a flash.
จิมเมื่อกี้มันแอดจิมปะ
ไม่
Got it.
เขาไม่ได้เพิ่มมันเว้ย มันเป็นความยิงส่วนตัวอะไรเงี้ย เห็นสกอร์โหดไม่ได้เลยพวกเนี้ยเพิ่มจังเลยนี่
In a flash. Die already!
คิวแม่มเลยเฮียคิวแม่มคิวแม่มเลย ถ้าเพเดโดดมาผมในฮาวไม่น่าจะรอดครับไม่มีตัวตันเลย
Done. Out of my way. In a flash.
เต่ายิงบอม ดีแล้วกูไม่ซื้ออวตารรังนั้นมาไม่เท่เลยวะ มันดีที่แพงไงแพงมันมีเหมือนมีรังสีอะอะไรเงี้ย มีออร่าจับอะของแพงอะ ไม่เดี๋ยวรอดีนายคลิปกูแม่มเลย
I'm there.
ผมโดนมันคิวนะไม่ได้ผมคิวมัน <laughs> เข้าใจผิดอย่าเข้าใจเพจ งิก
Out of my way.
งิก งิก damage เยอะทำไม damage กูเยอะ
I'm there.
เนี่ยเสียเพเดโดดมาผมตายเลยเนี่ยยิง
In a flash. Die already!
ขอแค่1 วิเองอะ
Disappear!
จริงเด1 วิเอง อ๋อ1 2อัพแม่งเนี่ย1 2 3ไปเลยเนี่ย
In a flash.
นี่ ตอนนี้สเกลก็แบ่งให้พีดีมันเวลถึงเวล6เร็วๆนะเพราะว่ามันจะมากดผมนะครับผม เฟิร์สละ
In a flash. I'm there.
ยังไงยังไง
In a flash.
หรือว่าฮีโร่แจ้งเกิดเพื่อนผมเนี่ยบิดเลยนะแจ้งเกิดอ่ะบอกไว้ก่อน
Right away. Surprise.
ฮีโร่แจ้งเกิดผมยังไม่มีหรอกครับแต่ว่าอาจจะปั้นดาวดวงใหม่เร็วๆนี้อะไรเงี้ย มาเลย ว่าแล้วว่าแล้วไม่ได้แดกกูหรอกนะเจาะ เจาะ เจาะ
Out of my way.
สัตว์ละเฮียละ
In a second.
ไม่น่าเล่นเลย ไอ้เนี่ยมันอายไหมฮะ อายไหมเนี่ยฮะ
Out of my way.
อายไหม ไม่อายไหมเนี่ย
Die already.
Backhanded.
Out of my way.
คนก็เล่นไม่เป็นจะแก้มือก็แพ้ เอาเรื่องของมึงเรื่องของมึงเอา เรื่องของมึงโดนไปดิเฮียมันเห่าเนี่ยเหรอ
I'm die already.
มา
Your building is getting hit by shit.
มา
In a flash. You delay me. I'm there. Die already. Done. Got it. I'm there. Surprise. Right away. You delay me. Done. Disappear!
แม่งเพื่อนมาออก็ไม่ได้คิวขอโทษครับเพื่อน
You delay me.
ผมไม่ได้ตั้งใจ ครับหนักๆไปก่อน
Done. Surprise.
เวล6อะไรแยกล่างให้งง
Die already!
ศัตรูหายไป
Right away.
ยังไม่ได้จริงยังไม่ได้
In a flash.
รอบแก้มือนี้จะแก้อายได้ไหมเนี่ย
You delay me.
I'm there.
มาเว้ยเลือดเต็มเลยวะ
Out of my way. Done.
โอ้โหโดนเว้ย
In a flash. Disappear!
ไม่ไปไม่ไปเวลก่อนเวล6ค่อยไป
I'm there. Surprise! In a flash. Out of my way. I'm there. You just clean. In a flash.
Yo, your building is getting hit by shit.
ถ้าได้แยกล่างก็จะไปอาจจะไปเลนกลางครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ก็เลย ไอ้เหี้ยเป็นเวล6แล้วทิ้งกูเลย เวล6แล้วลืมกูเลย
The juice is handed.
ในก็สแมักดาวตะพืชกูก็0-1อยู่อย่างเงี้ย จะมาแก้อายหรือโชวินว่าไม่เอานะโชวินเฉยๆต้องมาแก้อายดิรอบไหมเนี่ย โชวินจะหาอะไรใส่กูแน่เลยพีดีเนี่ย เวล7แล้วด้วย
In a flash. ระวัง
ต้องสั่งเตือนไม่ไหวจริง
What's my name?
I'm there. Disappear!
เฮ้ยเสียว
Right away. Surprise! Got it. Die already! Done.
Know your place, peasant.
ยังไงดี
Surprise! Disappear! In a flash.
ผมไม่ได้ออกฮันเชอร์มามันคิวลำบาก
มึงดูนายห่าวกันนะ
ไม่ม็อกแม่เลยวะ
ทำนี่อะไรก็ไม่ทำ แล้วกูตาย
เกิดการบ่นเกิดขึ้นครับ
เห็นเพื่อนจะเข้าม็อกใส่เลยโอ้โห คือพ่อ
นั่นไงกูว่าต้องพูดคำนี้
I'm there.
เนี่ยเด็กไทย
Done. Right away.
เฮียเพเดกดยากอะ เอากูแน่มั้งเนี่ย
Out of my way.
สัตว์ตัวนี้ โดดมาดิเฮีย
Yo, your building is getting hit by say my name.
โดดมาโดดมา
เฮ้ยบอกตรงๆว่ากูเพิ่งเคยเห็นคนเล่นบิ๊กเป็นวะ
Right away.
อะไรวะ
In a flash.
จริงตอนแรกชูดมานี่กูน่าใจเลยอะ
Disappear!
ออกจากป่ากูซื้อของต่อครับ
I'm there.
ได้แล้วสตรีมบูทนะ ยืนเวลเพลินๆเวลเพลินๆไป
Surprise!
มีสเต็ปหลบเพดีอยู่สเต็ปหนึ่ง ว่างๆเดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะ ช่วงนี้ก็ช่วงอย่างนี้ก่อนเรื่อยๆจะไปมั่วเลนแม่มเลย
In a flash.
เพเดไปมั่วเลนเอาถึงว่าเนี่ย เวลอย่างเดียวเวลอย่างเดียว ไม่เกิดอะต้องเวล
In a flash. You delay me. Done. Die already.
โอ้ให้มาให้มา โอ้
มาน้ำหมดแล้ว
จริงดิเฮีย
In a flash.
ตันมาดิตันมาดิ
บิงม็อกเอาพีเดเลย
ตันมาดีตันมาดีมึง
รอเยอะแล้วเยอะแล้ว
อ๋อ ตันมาดีตันมาดี ให้มาให้มา
บิงม็อกเลย
Die already.
เอามาดิตันมาเฮ้ยหลอกล่อล่อไงล่อ
I'm there. In a flash.
More money, more problem.
เฮ้ยตันละอ้าวโยนเสร็จกูละมึงโยนแล้วใช่ไหม
They got your girls.
Disappear.
มิดนี่นายมันเด็ดจริงว่ะ
Right away. Got it.
เคยเห็นเพื่อนกูเล่นครั้งหนึ่งโคตรกากเลยมันไม่ไปเลย
Surprise. I'm there. You delay me. Done.
ไม่เอาแบบเลือกก่อนดีกว่ามั้ง
เมื่อกี้ก็เกือบเคลเปเปิลได้นะฮะ
I'm there.
มันโคตรเท่
Thank you วิท
In a flash.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า no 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 no
Yo, your building is getting hit by shit.
Surprise.
สัตว์
Done. I'm there. You delay me.
ยังไอ้เหี้ย
Die already.
Know your place, peasant.
โอ้นี่ดูข้างหลังนี่
Got it.
เหี้ยละ
In a second.
ได้ที่รอมันก่อน
โอ้
Yo, your building is getting hit by shit.
ในหามันห่วงคิวเกิน ห่วงคิวไม่ดูเพื่อนเลย
Yo, your building is getting hit by shit.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
บอกแล้วในฮาวมันเหมือนไม่ค่อยจะคล่อง
ไหนมึงอะไรไอเต่าไอเต่ามึง ไอเต่ามึงไอเต่ามึงไอเต่าไอเต่า โอ้ให้มาเป๊ปเป๊ปเป๊ปมึงทำไมเป๊ป ทำไมเป๊ป ไม่เจ็บไม่น่ารอดเลยเนี่ย
Double D's.
You delay me.
ฮะ เมื่อกี้มีดก็ไม่โดนเสือกได้นะ
Die already!
ไป
Disappear!
เอาให้แตกเลย
อ้าว
The juice is the Hellborn have destroyed a Legion tower.
ยังไงยังไงให้มา โดดมาดิฮางโดดมาดิ นี่อยู่ข้างๆหัวมึงนี่เฮ้ย เอา บวก
I'm spent. Right away.
จะยังไงจะยังไง
They got your girls.
I'm there.
ไปเว้ย
ในฮาวมองเปิด
Die already! Right away. I'm there. Got it. In a flash. In a second.
What's my name?
โดดตัวผิดแล้วโดดตัวผิดแล้วมึง แบบเป็นการสลับร่างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอีกวิธีหนึ่ง อ้าวขอบคุณ
Yo, your building is getting hit by shit.
อ้าววิ่งไปไหนเฮ้ยเอ้ยอะไรนะเฮ้ย
You delay me.
ตายตาย ยังไม่น่ารอดเลยโอ้
Yo, your building is getting hit by shit.
สเกล ตาย เย้
อืมคงงั้นว่ะ
นี่ มีคนเอาด้วยเว้ย ไม่เคยเอ้า
I own this block.
อะไรวะ รอบแก้มือได้ 4 ตัวเอง
Hellborn wins.